ปาฏิหาริย์ใดที่จะเกิดใน3วันนี้ 3วันนี้นับตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปนี้เป็นต้นไปไม่ว่าคุณจะเห็นคลิปนี้ในวันใดก็ตามนะคะ นี่เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวม ตั้งจิตอธิษฐานไปกับไพ่พร้อมๆกันเลยนะคะก่อนรับฟังคำอ่านไพ่กดใจกดติดตามไว้แล้วเราจะได้พบกันอีก ปาฏิหาริย์แรกที่จะเกิดกับคุณคือเรื่องใด ว้าว Wheel of Fortune นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่กงล้อแห่งความโชคดีกงล้อสมบัตินะกงล้อโชคลาภกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณแล้วกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาคุณแล้วนะคะ คุณ จะมีโชคอย่างปาฏิหาริย์นะคะเพราะฉะนั้นชีวิตจะพบเจอสิ่งดีๆจะมีเกณฑ์ได้รับโชครับทรัพย์หรือได้รับมรดกแบบปาฏิหาริย์แบบไม่ทันตั้งตัว หรือจะมีโชคลาภกับที่อยู่อาศัยของคุณอย่างไม่ทันตั้งตัวนะคะ ปาฏิหาริย์ที่สองคือว้าวเรื่องเงินนะคะ คุณจะมีการเงินที่คล่องมือมากๆเลยช่วงนี้นะหากก่อนหน้านี้มันฝืดมันเคืองนะคะมันตึงมือเอียดอาดเอียดอาดเหลือเกินนะต่อจากนี้ไป คุณจะมีการเงินที่คล่องมือ คุณจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือในเรื่องเงินเรื่องทองนะคะหรืออีกในหนึ่งคือคุณจะมีเกณฑ์ได้ทำบุญทำกุศลนะคะโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรมีเงินใช้จ่ายอย่างสะดวกสบายนะคะเพราะฉะนั้นเงินไหลมาไม่ขาดมือไม่ขาดสายมีเงินไหลเข้าบัญชีแบบรัวๆเลยนะคะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดใน3วันนี้นะคะสิ่งสุดท้ายว้าวไพ่ใบนี้เงินก้อนโตมากเลยค่ะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณใน3วันนี้คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะอย่างต่ำก็เป็นหมื่นละค่ะนะอาจจะเป็น10 หมื่นเป็นแสน10 แสนนะเป็นล้านนะ10 ล้านหรือว่า100 ล้าน พันล้าน ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนโอ้สิ่งปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณนะมันเป็นเรื่องเงินเป็นเรื่องทรัพย์สมบัติเป็นเรื่องของความโชคดีนะคะกดใจกดแชร์น้อมรับนะคะขอให้สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันใน3วันนี้ปังปังเฮงเฮงรวยๆได้กลายเป็นเศรษฐีใหม่เศรษฐีใหญ่ผู้ใจบุญ